สำหรับผู้ที่เข้ามานะคะ พอดีวันนี้มีเรื่องของไวรัสนะคะ โบคาไวรัสนะคะ ที่จะมาบอกให้กับคุณแม่นะคะ ให้รู้จักนะคะ สวัสดีทาง TikTok ด้วยนะคะ เพราะว่ามีหลายคนลูกมีอาการ แล้วก็ไม่มั่นใจว่าตกลงเป็นโรคนะคะ ไวรัสตัวนี้หรือเปล่านั่นคือไวรัสโบคานั่นเองค่ะ ซึ่งจะบอกว่าจริงๆแล้วโบคาไวรัสเนี่ยไม่ใช่อุบัติการณ์ใหม่หรือว่าโรคเกิดใหม่นะคะ มีมานานแล้วเป็น 10 ปีนะคะ ซึ่งก็พบทั่วโลกค่ะนะคะ ดังนั้นเราไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่าคือเราแค่รู้ว่าเราจะต้องสังเกตอาการยังไง แล้วก็ป้องกันลูกยังไงมากกว่านะคะ คือต้องบอกว่ามันเป็นไวรัสตัวหนึ่งในมนุษย์นะคะ ที่เจอขึ้นได้นี่แหละค่ะ โดยทั่วไป แต่ทีนี้ด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการแพทย์ การตรวจหาเชื้อโรคเนี่ย มันก็ก้าวหน้าไปเรื่อยๆ ก็เลยทำให้เจอกับเชื้อไวรัสตัวนี้ ก็เลยรู้ว่าเป็น แยกเชื้อไวรัสนะคะ เป็นชื่อโบคานะคะ เดี๋ยวทีนี้เราจะถามว่า เฮ้ย แล้วมันต่างกันยังไงกับไอโนโรไวรัสที่พี่กัลลงนะคะ มันมาพร้อมๆกันนะ และอาการมีบางส่วนที่คล้ายกัน ทำให้หลายคน เอ๊ะ ตกลงมันต่างกันยังไง วันนี้จะบอกด้วยนะคะ สวัสดีคุณแม่ควาง คุณแม่จิตค่ะ สวัสดีคุณคนธรรมดาค่ะ เดี๋ยวพี่กัลตอบคำถามนะคะ เป็นแล้วกลับมาเป็นอีกได้ไหม เป็นแล้วกลับมาเป็นอีกได้ค่ะ เหมือนโรคโควิด เหมือนเป็นเชื้อไวรัสเดียวกัน RSV อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมายถึงว่าเป็นเชื้อไวรัสเหมือนกัน เป็นแล้วเป็นอีกได้ค่ะ นะคะ ทีนี้ พูดถึงอากาศเปลี่ยนช่วงนี้ พี่กัลเมื่อวานก็เป็นภูมิแพ้เหมือนกันนะคะ ทั้งฝุ่นทั้งอากาศที่เปลี่ยน มาดูว่าไอโนโรไวรัสกับโบคาไวรัสอ่ะ มันต่างกันยังไงนะคะ ต้องบอกนิดนึงว่าโนโรไวรัสเป็นไวรัสที่ทำให้เกิดการอักเสบของระบบทางเดินอาหาร นะคะ ติดต่อกันได้ง่าย ติดต่อ แล้วก็กระจายเชื้อได้เร็วนะคะ ติดต่อยังไง ติดต่อจากการกินอาหารนะคะ หรือดื่มน้ำที่มีเชื้อค่ะ จับสิ่งของที่มีเชื้อแล้วเอาเข้าปาก หรือสัมผัสกับผู้ป่วยโดยตรงนะคะ ก็คือติดเชื้อทางระบบทางเดินอาหารนั่นเองนะคะ แต่ไอ้โบคาไวรัสมันคือติดเชื้อโดยการสัมผัสสารคัดหลั่ง ผ่านสารคัดหลั่งนะคะ น้ำลายเสมหะอะไรอย่างนี้นะคะ น้ำลายน้ำมูกเสมหะนะคะ แต่ที่มันเหมือนกันคือมันระบาดหน้านี้แหละ หน้าหนาวนะคะ ทีนี้อาการเด่นของโนโรไวรัสจะเป็นถ่ายค่ะ จะนำมาด้วยระบบทางเดินอาหารคือถ่ายเหลวอาเจียนปวดท้องนะคะ คลื่นไส้นะคะ มีไข้ต่ำๆนะคะ แต่โบคาไวรัสเนี่ยมันมาด้วยอาการไอ ไอ มีไข้ หายใจลำบาก น้ำมูกไหล แต่ในบางรายอาจมีระบบทางเดินอาหารร่วมด้วย อันนี้ข้อแตกต่างนะคะ ส่วนใครอยากฟังโนโรไวรัสเพิ่มขึ้นนะคะ ไปฟังที่คลิปที่พี่กัลแชร์ไว้วันนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาตอบคำถามกันค่ะ โอเคนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกการไลค์การแชร์ โอ้ยขอบคุณสำหรับหัวใจแล้วก็ไลค์200นะคะ วันหลังเดี๋ยวมีเนื้อหาอะไรดีๆก็เดี๋ยวมาไลฟ์กันใหม่นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ ยังไงฝากกดติดตามเพจพี่กัลนมแม่ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ